สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสิบสอง ฉบับเป็นทางการจากมังงะพลัสนั่นเองนะครับกับตอนที่มีชื่อว่าตัวสั่นครับซึ่งเรียกได้ว่าในฉบับที่เขาแปลกันเองในตอนแรกเนี่ยแปลว่าคันนะครับผมคันอยากจะออกไปสู้แล้วว่าคันเนื้อคันตัวอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันนะครับผมคือแบบโอ้โหตัวสั่นนะอยากออกไปสู้จนตัวสั่นแล้วครับก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยก็บอกให้เข้าใจกันก่อนเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันแปลผิดหรือเปล่าครับก็เรียกได้ว่ามันแปลคำศัพท์มาในคำศัพท์ความหมายเดียวกันแต่อาจจะแบบเฮ้ยเปลี่ยนคำนิดหน่อยเพราะคำในภาษาไทยมันค่อนข้างจะหลากหลายนะครับอันนี้ก็บอกกันไว้นิดนึงนะครับผมและทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับวันพีชในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองฉบับเป็นทางการนั่นเองเรื่องราวของเรานะครับผมเริ่มต้นขึ้นที่ทางเดินเชื่อมระหว่างคลังสมบัติชั้นสองกับตัวปราสาทชั้นสามตัวของอีโซนั้นได้ถามคิคุไปแขนเจ้าไม่เจ็บหรือและคิคุนั้นก็ได้ตอบกลับไปจะถามเรื่องพันนั้นกับซามูไรทำไมเล่าตราบใดที่ชีวิตยังไม่สิ้นเชื้อไฟบาดแผลนี้น่ะก็แค่นิดๆเท่านั้นเองอันที่จริงแล้ววันที่ท่านพี่หายตัวไปน่ะใจข้าน้อยก็ยังคันยุบยิบน่าดูเลยล่ะเรียกได้ว่าในวันนั้นน่าจะเจ็บยิ่งกว่าอีกนะครับผมแต่เรียกได้ว่าพอตัวของอีโซเนี่ยได้ฟังดังนั้นก็โล่งใจเฮ้ยถ้ายังแย่พี่ไหวแบบนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะส่วนเรื่องที่พี่หายตัวไปไม่บอกกล่าวเลยนะพี่ต้องขอโทษเจ้าจากใจเลยจากนั้นตัวของคาวามัตสึนั้นก็ได้ถามขึ้นมาอีโซถ้าเกิดเราเปิดประเทศได้จริงเจ้าคิดว่าวาโนคุนิจะกลายเป็นเช่นไรหรือแต่อีโซนั้นดูไม่ได้เป็นห่วงกับเรื่องนี้เลยเรื่องนั้นเอาไว้รอดชีวิตไปได้ถึงพรุ่งนี้เช้าก่อนแล้วค่อยมาเสวนากันดีกว่านะคาวามัตสึนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าเรื่องที่เจ้าพูดน่ะมันไม่ง่ายเลยนะนั่นและจากนั้นเนี่ยเหล่าก้าวปอกดาบแดงก็ได้รีบมุ่งหน้าไปกันต่อนะครับซึ่งคินเนมอนเองนะหลังจากดูสถานการณ์รอบๆแล้วการรบในตอนนี้กลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบไปแล้วปลายทางมีเพียงชัยชนะหรือไม่ก็ตายทุกกลุ่มที่กระจายกันออกไปอยู่ในตอนนี้คงขาดแคลนกำลังพลทั่วหน้าเรื่องปกป้องท่านโมโมโนสุเกะแค่ข้าน้อยคนเดียวก็เกินพอพวกเจ้าจงแยกย้ายไปช่วยเหลือคนอื่นๆเถิดทุกคนนะครับผมก็ตกลงแต่ดูเหมือนว่าคีคูเองเนี่ยก็จะมีเรื่องอยากขอท่านคินขอโอกาสให้ข้าน้อยจัดการทันจิโร่อีกครั้งเถอะแต่ในตอนนั้นเองนะครับผมเมื่อคินเนมอนหันมาฟังเนี่ยพวกเขาก็จะได้เจอกับตัวของชิชิเลียนกับบาริเอเต้ในทันทีครับผมที่อยู่ข้างๆเนโกะมามุชินั้นก็ได้หาพวกนั้นพวกเองรีบร้อนไปไหนกันน่ะซึ่งทำให้ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้ามาคุยกับเนโกะมามุชินะครับผมในตอนนั้นเองนะครับตัวของคาวามัตสึและตัวของอีโซเนี่ยก็เลยขอแยกย้ายกันไปช่วยคนอื่นก่อนนะครับผมทิ้งให้คนอื่นเนี่ยไปจัดการเรื่องของตัวเองกันต่อนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมคินเนมอนเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปต่อโดยบอกให้คิคูนั้นตามเขามานะครับผมโดยคิคูนั้นก็รีบมุ่งหน้าตามไปทันทีจากนั้นเองเนี่ยตัวของชิชิเลียนนะครับผมก็ได้เล่าให้กับเนโกะมามุชิฟังว่าในตอนนี้เปโดได้ตายแล้วอะไรกันเปโดตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ครับตายที่อาณาเขตบิ๊กมัมนะที่พวกลูฟี่คุงมาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ได้ก็เห็นเป็นเพราะการเสียสละของเจ้านั่นและบาริเอเต้นั้นก็ได้พูดเสริมต่อขึ้นมาแต่เจ้าศัตรูคู่แค้นของเปโดนะก็อยู่ที่เกาะนี้ด้วยพอแครอทกับวานด้ารู้ทั้งสองคนก็โกรธจัดจนพุ่งใส่เข้าต่อสู้กับมันในทันทีผมเลยรีบมาเพื่อแจ้งข่าวให้กับนายกอซิซิเลียนทราบครับและเมื่อเนโกะมามุชิเนี่ยได้ฟังดังนั้นนะครับผมว่าคนที่จัดการเปโดเนี่ยอยู่ที่นี่เขาก็พร้อมจะไปลุยในทันทีเปโดเองทำได้ยอดเยี่ยมแล้วล่ะเจ้าศัตรูคู่แค้นนั่นอยู่บนเกาะนี้อย่างนั้นเหรอจากนั้นนะครับผมเนโกะมามุชินั้นก็พุ่งออกไปเพื่อไปตามหาตัวของเปรอสเปโรในทันทีเหตุการณ์ของเรานะครับผมตัดขึ้นมาภายในปราสาทชั้นหนึ่งณห้องบนฝ้าเพดานครับที่แห่งนี้นะครับผมตัวของยามาโตะชิโนบุแล้วก็ตัวของโมโมโนสุเกะได้มาซ่อนอยู่ซึ่งตัวของยามาโตะเองก็ได้บอกไว้ระวังพวกเมอารีด้วยนะโมโมโนสุเกะคุงพวกศัตรูน่ะเข้าใจว่าเธอกับฉันไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นฉันต้องออกไปเป็นนกต่อให้เธอยังไงล่ะและนี่ดูนี่สิตัวของยามาโตะนั้นได้สร้างเอาแบบผ้านะมาพันเป็นตุ๊กตานี่แหละตัวเธอยังไงล่ะเรียกได้ว่าทำตัวปลอมขึ้นมานะครับผมซึ่งการที่ยามาโตะทำแบบนี้เนี่ยทุกคนก็มองออกนะครับผมว่าตัวของเธอน่ะอยากจะออกไปสู้เก็บอาการอยากสู้จนตัวสั่นไม่ได้สักนิดเลยนะขอรับโมโมโนสุเกะก็ได้ตอบกลับไปซึ่งตัวของชิโนบุเองก็เห็นด้วยอยากไปก็ไปเถอะยามาโตะพวกข้าเองก็ติดต่อกับท่านคินได้แล้วด้วยซึ่งยามาโตะนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปในทันทีเลยครับผมตัวของยามาโตะเองเนี่ยก็อยากมีส่วนร่วมในการต่อสู้ในครั้งนี้งั้นฝากด้วยนะคุณชิโนบุโมโมโนสุเกะคุงลูฟี่ยังปลอดภัยดีหรือเปล่าโมโมะนั้นก็ได้ตอบยามาโตะกลับไปเหมือนเมื่อกี้เลยครับอ่อนแรงลงแต่กำลังใจยังดีอยู่แต่ว่าตอนนี้เสียงเหลือแค่สองเสียงแล้วซึ่งยามาโตะที่กำลังรีบวิ่งวิ่งอยู่นี่เองเนี่ยเมื่อได้ยินดังนั้นก็ถึงกับหยุดชะงักงั้นหมายความว่าตัวต่อตัวสินะต้องรีบไปแล้วยามาโตะเองเนี่ยอยากจะขึ้นไปช่วยลูฟี่สู้เหลือเกินนะครับผมซึ่งหลังจากที่ยามาโตะไปเนี่ยนะครับตัวของโมโมโนสุเกะเองก็ได้อ่านเรื่องราวบันทึกการผจญภัยของโอเด้งเรื่องราวการผจญภัยทั้งหมดของพ่ออยู่ในนี้เหรอซึ่งเรียกได้ว่าที่จริงตัวของเขาเองเนี่ยก็เคยฟังมาแล้วแต่ก็อยากอ่านอีกรอบนะซึ่งในตอนเปิดมาอ่านเนี่ยชิโนบุนั้นก็แอบดูด้วยนั่นเองครับผมซึ่งเหตุการณ์ของเรานะครับก็ตัดมายังภายในปราสาทชั้นสองนะครับผมดูเหมือนว่าซันจินะครับจะบุกเข้ามาจัดการนะครับผมเหล่ากลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรแต่ดูเหมือนว่าซันจิเองเนี่ยจะแบกรูปทรงประหลาดนะครับผมผ้าที่พันเป็นไม้กางเขนเอาไว้ด้วยและนั่นนะครับผมมันก็คือโซโลนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงเหตุการณ์ของเราก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบนาทีก่อนนะครับผมในตอนที่ซันจิอยู่เฉยๆเนี่ยมองขึ้นไปบนฟ้าก็ได้เห็นลอโซโลแล้วก็ซุสเนี่ยวาร์ปมาเฉยเลยครับซันจิเนี่ยก็เลยต้องลงไปรับทั้งสองคนเอาไว้โอ้เกือบไป แต่ในตอนนั้นซุสเองก็ได้สติ มามะมาม่าอยู่ไหนกัน พอซันจิเนี่ยได้รับโซโลกับรอเอาไว้และเห็นซุสนะครับผมก็เลยถามว่าคุณนามิล่ะซุสเองเนี่ยก็ตกใจใหญ่เลยนะครับผมรีบบินหนีไปเลยทิ้งให้ซันจินั้นต้องแบกทั้งโซโลทั้งรอเอาไว้เออแล้วพวกแกเนี่ยร่วงมาจากไหนกันเนี่ยอย่างน้อยๆขอเป็นสาวๆไม่ได้หรือไงกันวะแต่รอก็ได้พูดสวนซันจิมามาได้จังหวะเลยนะขาดำฝากหมอนั่นด้วยล่ะแล้วจากนั้นนะครับผมตัวของลอเนี่ยก็ได้ลงจากตัวของซันจิแล้วมุ่งหน้าไปทางอื่นในทันทีซันจิก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนอธิบายสถานการณ์ให้ฉันฟังก่อนสิวะโดยลอก็ได้บอกไปว่าตัวของโซโลในตอนนี้กระดูกเนี่ยน่าจะหัก ยี่สิบถึงสามสิบ ท่อนไปหาไม้มาดามไว้จับนอนหงายคอยตรวจดูชีพจรกับลมหายใจของมันด้วยนะเฮ้ยฉันไม่ได้ถามอาการฉันหมายถึงสถานการณ์ในตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าลอนั้นจะไม่ได้สนใจเลยนะครับเสียงเอะอะนั่นทางนั้นมันบิ๊กมัมอย่างนั้นเหรอลอนั้นได้รีบพุ่งไปในทันทีโดยที่ไม่ได้สนใจซันจิเลยซันจิก็โวยวายใหญ่เลยฉันไม่ได้หมอนะเว้ยไม่ได้มีเวลาจะมามัวทำแผลให้มันด้วยแต่พอไม่มีคนรับผิดชอบอะไรเนี่ยลอก็หนีไปแล้วนะครับผมไปร่วมการต่อสู้เรียบร้อยแล้วก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของซันจิเนี่ยแหละครับผมที่ต้องมาพันเฟืองดามโซโลเอาไว้ศัตรูตัวไหนกันที่ทำแกบาดเจ็บได้ขนาดนี้ก็ไคโดกับบิ๊กมัมยังไงล่ะโซโลได้ตอบซันจิไปเอองั้นก็เข้าใจได้แหละเก่งเหมือนกันนะที่ไปจนถึงดาดฟ้ากับเขาด้วยลูฟี่ปลอดภัยดีใช่ไหม ก็เหมือนตอนนี้จะจับเคสบางอย่างได้แล้วหมอนั่นน่ะชนะแน่ เฮ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วซันจิได้ตอบโซโลกลับไปแล้วจากนั้นนะครับผมก็ได้แบกโซโลออกมาอย่างที่เราเห็นนั่นแหละก็ได้ฝ่าวงล้อมออกมานะครับผมซึ่งในตอนนั้นเองที่ฝ่าวงล้อมออกมาเนี่ยก็ได้เจอนะครับผมกับตัวของคาวามัตสึและตัวของอีโซที่ได้มาถึงที่นี่พอดีนั่นเองครับโดยเขาก็ได้บอกนะครับผมว่าในตอนนี้เนี่ยคินเนมอนกำลังไปหาโมโมโนสุเกะแล้วซึ่งตอนแรกซันจิเองเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าไปหาโมโมโนสุเกะซึ่งโซโลก็ได้บอกว่าถ้าจะไปเป็นกองหนุนน่ะก็ไปที่ห้องแสดงดนตรีเถอะและนั่นนะครับผมโซโลพูดเสร็จก็หลับไปเลยครับทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยมุ่งหน้าไปที่ห้องแสดงดนตรีกันจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ก็ตัดมาอีกฟากฝั่งหนึ่งที่บิ๊กมัมได้ต่อยเพจวันจนร่วงลงไปอุนตินะครับผมก็ได้เข้ามาในทันทีเลยครับ ใช่แกหรือเปล่าที่เผาเมืองโอโคโบเระจนล่ามนะเฮ้แต่ในตอนนั้นนะครับผมอุนติก็ไม่ได้สนใจเลยเลยแบบนี้ยกโทษให้ไม่ได้เจ้าค่ะอุตินะครับผมเตรียมจะเข้ามาซัดกับบิ๊กมัมในทันทีนะครับผมซึ่งตัวของนามิและอูซบก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าอุติก็จะไม่ได้เกรงกลัวเลยบังอาจมาทำกับเพตันได้นะบิ๊กมัมซึ่งอูซบเองเนี่ยก็บอกให้บิ๊กมัมนะช่วยตืบยายนั่นไปเลยดีกว่านะครับผมนามิเองเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วยเริ่มจะเห็นป้านั่นเป็นเทพธิดาขึ้นมาแล้วสิคุณโอลินผู้หญิงคนนั้นแหละค่ะคือตัวการที่ทำให้คุณต้องเศร้าเสียใจแบบนี้ซึ่งเรียกได้ว่านามิเองก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอกครับแต่ปั่นไปงั้นเลยครับผมแต่ตัวของบิ๊กมัมเองเนี่ยแม้ว่าจะใจดีก็ไม่ได้ใจดีกับพวกนามิหรอกใจดีกับแค่ทามะคนเดียวเท่านั้นหนวกหูหุบปากไปซะกลุ่มหมวกฟางหลังจัดการนางนั่นเสร็จนะก็จะเป็นตาของพวกแกล่ะนามิเองเนี่ยก็นกสองหัวในทันทีเลยนะครับผมหันไปหาอุนติแทนอุนติจังจัดการมันเลยจ้า เรามาช่วยกันโค่นบิ๊กมัมกันเถอะแต่อุนติเองก็ไม่สนใจเหมือนกันหนวกหูรออยู่ตรงนั้นนั่นแหละหลังจากจัดการยายแก่นี่เสร็จพวกแกจะเป็นรายต่อไปซึ่งเรียกได้ว่าทีนี้ก็หนีสิครับผมทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่มีใครเอาด้วยสักอันเลยหนีเร็วโคมาจิโยะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่พอโคมาจิโยะได้วิ่งไปครับอุนติก็ไม่ยอมหรอกฉันบอกให้รออยู่ตรงนั้นไม่ได้ยินหรือไงอุนตินะครับผมกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วใช้อุนกันเข้ามาอัดโคมาจิโยะจนกระเด็นออกไปเลยนะครับผมฉันน่ะ เอียนกับการไล่จับนี่เต็มทีแล้วเจ้าโคมาอินุฝีเท้าแกนี่เล่นเอาเหนื่อยใช้ได้เลยกระดูกหักหรือยังล่ะทีนี้เรียกได้ว่าโคมาจิโยเองเนี่ยก็น็อกไปเลยนะครับผมนอนดิ้นตายอยู่อย่างนี้ไปเถอะแต่ในตอนนั้นเองนะครับผมตัวของทามะก็ได้เข้ามาโคมาจิโยได้โปรดได้โปรดหยุดเถอะโคมาจิโยเป็นเพื่อนรักของข้านะแต่อุนติก็ไม่ได้สนใจครับหนวกหูนะนางเด็กซึ่งเรียกได้ว่าตัวของนามินะครับผมก็ตกใจเป็นอย่างมากครับบิ๊กมัมเองก็ตกใจโอทามะเรียกได้ว่าตัวของนามิเข้าไปดูอาการทามะในทันทีนามิอุ้มทามะแล้ววิ่งมาเร็วยังไงก็หนีก่อนเถอะอูซบนะครับผมได้บอกไปซึ่งในตอนนั้นบิ๊กมัมเองเนี่ยก็โกรธมากๆเฮ้ยนางหนูบังอาจมาแตะต้องเพื่อนของฉันเหรอเรียกได้ว่าอุนติเองก็ไม่สนใจนะท้าชนบิ๊กมัมเลยแกนั่นแหละบังอาจแตะต้องน้องฉันแต่เรียกได้ว่าก่อนที่บิ๊กมัมนะครับผมจะได้ซัดกับตัวอุนติเนี่ยก็ได้มีคนเข้ามาซัดอุนติก่อนแล้วนั่นก็คือตัวของนามินั่นเองคิดจะทำอะไรกับโอทามะกันยะเรียกได้ว่าตัวของอุนติเนี่ยถูกอัดจนกระเด็นออกไปเลยเดี๋ยวสินามิเราต้องหนีไม่ใช่เหรออุซบนะครับผมได้บอกไปแต่เรียกได้ว่านามิก็สวนกลับมาว่าไม่ ฉันฉันคงหนีไม่ได้แล้วล่ะในเมื่อมันกล้าลงมือกับเด็กแบบนี้ฉันจะฟาดเจนี่ให้คว่ำซะตรงนี้เลยเรียกได้ว่านามิก็โกรธสุดๆนะครับผมและเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสิบสอง ของเราก็ได้จบลงเท่านี้เลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมพีคและมันมากๆเลยยังไงรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสั้นกว่าตอนอื่นนิดหน่อยนะเพราะมีเพียงสิบห้าหน้าเท่านั้นแต่ก็เรียกได้ว่าเนื้อหาก็อัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยนะครับผมในวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วนะครับก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ